สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Kawaii Tarot ค่ะ A twenty-eight Card Deck of Magic and Cute ก็คอนเซปต์ของ deck นี้เป็นคอนเซปต์ของการแบบไพ่มินิมอลค่ะ คือรายละเอียดไม่มีไม่มีเลย มีแค่ชื่อจำนวนชิ้น แล้วก็ตัวเลขแค่นั้นเองค่ะ มันถึงได้แบบว่าเป็นภาพอย่างที่เห็นนะคะ ในแต่ละหน้าไพ่ก็จะเป็นความมินิมอล เพราะฉะนั้นเนี่ย การอ่านไพ่สำรับนี้ตรงตาม Rider Waite ค่ะ เพราะว่ามันไม่สามารถหารายละเอียดจากด้านหน้าไพ่ได้เลยเนาะ การศึกษา guidebook ก่อนการใช้งานจริงๆสำคัญค่ะ Inspired by Diana Lopez ค่ะ นะกล่องเป็นกล่องกระดาษแข็ง matte ค่ะ ทนทานมากแข็งแรงด้วย มีแต่กล่องใหญ่นะคะ ซื้อไม่รู้ว่ากล่องเล็ก หรือว่าแบบไพ่เพรียวๆเนี่ยเขาจะมีขายหรือเปล่าเนาะ ขายที่อเมริกา สิบสี่จุดเก้าห้า ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ผลิตโดยบริษัท Sterling Ethos New York และดูคาวาอี้เนาะ นึกว่าคนญี่ปุ่นผลิตไม่ใช่เลย โอเค เปิดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นสองหน้าเลยเนาะ ด้านซ้ายก็จะเป็น guidebook ค่ะ เป็นกระดาษก๊อปปี้ทั่วไป สองสีนะ สีชมพูกับสีขาว แล้วก็ดำนิดหน่อย อือหือดูก่อนนะว่าเขาผลิตอะไรยังไงบ้าง ผลิต copyright ครั้งแรกค่ะในปี สองพันสิบแปด ค่ะ อือหือ Made in China นะคะ โอเค เปิดมาแล้วก็จะมีกล่องอย่างนี้เลย จริงๆในความรู้สึกส่วนตัวนี้ให้ความรู้สึกเหมือนกล่องสบู่เลยเนาะ ก็คือกล่องด้านบนเป็นกล่องกระดาษตัวนี้ แล้วกล่องข้างล่างตัวนี้เขาจะใส่ไพ่ไม่ได้แยก major minor นะ แต่ว่าก็คือแบ่งโดยจำนวนจำนวนที่เท่าๆกันนะคะ แบ่งเป็นใส่กล่องเล็กๆสองกล่องเพื่อเวลาปิดฝาค่ะ คือบวกกับ guidebook แล้วมันจะได้ดูไม่หนามากเนาะ ก็คือถ้าจับแล้วหนาประมาณหนึ่งอะค่ะ แค่นี้ ลินเองก็ได้เปิดกล่องไพ่แล้วก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ ขนาดของไพ่นะคะก็จะเล็กๆมากเลย ด้านหลังไพ่ก็จะนะคะ หน้าตาแบบนี้สามารถอ่านกับหัวได้ เน้นความเป็นใสๆคาวาอี้เล็กๆเนาะ น่ารัก เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะว่าไพ่แต่ละใบเป็นยังไงบ้าง โครงสร้างของไพ่ค่ะก็จะมีตัวเลขเนาะ แล้วก็ชื่อไพ่อยู่ด้านล่างสำหรับ Major เอ่อ Major Arcana นะคะ ใบแรกค่ะ The Fool Magician High Priestess Empress Emperor Emperor ยังคิ้วอ่ะ ดูสิ น่ารักมากเลย Hierophant Lovers Chariot Strength Hermit Wheel of Fortune Justice Hanged Man Death Temperance Temperance ขออภัย Devil Tower Star Moon Sun Judgment World ต่อไปก็จะเป็นภาพหน้าไพ่ของ Minor Arcana นะคะ โครงสร้างของไพ่ก็จะนี่เลย ตัวเลขแล้วก็ถ้วย ตัวเลขแล้วก็ธาตุ อย่างอื่นไม่มีนะคะ มีอยู่แค่นี้จริงๆ มินิมอลมาก Ace of Cups Two of Cups Three of Cups ไปอย่างเร็วเลยนะคะ รายละเอียดไม่มีให้รีวิว Four of Cups Five of Cups Six of Cups Seven of Cups Eight of Cups Nine of Cups แล้วก็ Ten of Cups Page of Cups Nine of Cups Queen of Cups King of Cups Queen กับ King แลดูสลับกันเนาะ แลดู King หน้าตาจะดูเป็นผู้หญิงมากกว่า Queen ไม่รู้สิ ส่วนตัวเห็นเป็นอย่างนั้น Ace of Pentacles Two of Pentacles Three of Pentacles Four of Pentacles Five of Pentacles Six of Pentacles Seven of Pentacles Eight of Pentacles Nine of Pentacles Ten of Pentacles Nine of Pentacles Page of Pentacles Queen of Pentacles แล้วก็ King of Pentacles Ace of Wands Two of Wands เป็นแนว candy เนาะน่ารักน่ารัก Three of Wands Four of Wands Five of Wands Six of Wands Seven of Wands Eight of Wands Nine of Wands แล้วก็ Ten of Wands Page of Wands Nine of Wands Queen of Wands อ๋อ cute มากเลย ผมสีชมพู แล้วก็ King of Wands Ace of Swords Two of Swords Three of Swords Four of Swords Five of Swords Six of Swords Seven of Swords Eight of Swords Nine of Swords Ten of Swords Page of Swords Knight of Swords Queen of Swords แล้วก็ King of Swords และนี่ก็คือหน้าไพ่ทั้งหมดของไพ่สำรับ Kawaii Tarot นะคะ A twenty-eight Deck of Magic and Cute ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ